วนลุยไปเลยเนาะ
อ่าโอเค
ไปเลยไปเลยไปเลย นี่ก็มาตัดต่อ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดียวแป๊บเดียวเจ้าของมีดของพี่น้อยครับ เดี๋ยวมันกันก็ได้พี่ เดี๋ยวนายก กี้เขาก็ลืมล่างกระจกเนาะ
เนี่ย
เออกระจกหองงามเลย
งามไหมล่ะ
ใต้ผ้าบางมาบางงาม เนี่ยอีเลียไม่ได้บีตรงไปเลยตรงไปเลย ข้างเพพอดีละตรงไปเลยครับ ก็อย่าไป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  <laughs> โอ้ใส่กว้างหน่อย ใส่กว้างหน่อย
อ๋อถ่ายรูปขอถ่ายรูปลุงหน่อย
อันนี้วิดีโอ
อ่าลุงอะไรเนี่ยลุงอะไรมามาตัดไม้ทำลายป่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดหน้าหน่อยเปิดหน้านะครับโอ้โหเยี่ยมสุดยอดครับป่า
<laughs> ตัดไม้ตัดไม้ทำลายป่านะ
ป่าไม่ไร่ครับ
ตัดไม้ทำลายป่านะลุงเนี่ย
งั้นปิดหน้าก่อนครับปิดหน้าก่อน เราได้ยินเสียงแล้วสิแล้วสิหลังมัน เออ เอ๊ะ
ได้มันไปได้
เอ๊ะไอ้เหลี่ยมนี่มูซีคุณซีเอกซีคุณซีนี่
ลืมมาละ
มุนมันกะ เออ
อุโมงค์อุโมงค์อุโมงค์ไม้ไผ่
อย่าไปพี่อย่าไปอย่าไป ไปเลย
เอา
ติดยัง
อ๋อนึกว่าเสายั่วหาย
ฮะ
นึกว่าเสายั่วหาย
มันแกงมันแกงตาเอาไหล
อ่า ตายแล้วฮะ
ตาไหลตาไหล
อะไรนะฮะ
ใส่ไปหยอดไปหยอดไป ฮะ
ใส่หายใส่หาย
เอาเลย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  ค่อยๆหยอดไปเดี๋ยวเหนียวเดี๋ยวสีรถลึกมา อ๋อมีของอยู่นี่กุ้มหนึ่ง
ข้ามได้ข้ามได้
เอาเอาขึ้นหลังรถเร็ว ไปไปไปพี่รถนี่คนนี้ อะไร
โลบาโลบา
เดี๋ยวเขาจอดล่างกับจกกันบ่
แม่นะเอาโอเค
จะได้ถ่ายวิดีโอชัดๆหน่อย
อ่าโอเคโอเค